วัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับตอนนี้อยู่ที่ อะไร
เขื่อนลำแซะ
อยู่ที่ตามแต่ครับ
เกาะลำแซบอยู่ที่บ้านตาตีนะครับ
อ่าบ้านตาตีครับผม
จะไปบ้านจ้ะ
เดี๋ยวจะพาไปดูคือนั้น
ไง
สูงไปเลย
อ๋อ นี่ระวังล้มนะครับ
พี่เอโจโจ
ข้างไหนโจ๊ะโจ๊ะ อืมเรื่องอะไรหรอกอืม ไหน
โจโจ
พรุ่งนี้มาอะไรมาขึ้นศาลนี่ลูก ขึ้นศาลพระภูมินะไม่ใช่ขึ้นศาล
นั่นครับ
อ่ะ
นั่นคือภูเขา
นี่นี่ทางนี้ภูเขาครับ ระวังรถนะครับ
ครับดีดีทำคลิปดีทำดีโจ๊ะจัว
ระวังรถระวังรถครับ ระวังรถภูมิ
ถ่ายสองคลิปแล้วจำได้
อืม นี่ครับเห็นรถยนต์มาไหมครับ อย่าเพิ่งออกไปนะครับ
กระบะไม่ใช่เหรอไม่ใช่ยนต์
ภูริ นะครับ บรรยากาศเขื่อนลำแซะยามเย็นครับ สวยไหม อ่าพี่ภูมิอยู่ไหนเนาะ
ข้างหลัง ข้างหลังครับยาครับไป
อืม
หาผมพัน
ไหนโอ้ยนั่นน่ะ
ดอกนี้เขาเอาไว้ทำอะไรกัน
นี่แหละหญ้าแพรกลูก
ฮะ
นี่แหละครับหญ้าแพรก
อันนี้อะไรอ่ะคือว่าทำอะไร
อือหือ
เนี่ยเอาไว้ทำอะไร
อ่า หญ้าแพรกไม่ได้ทำอะไรเลยครับเป็นหญ้าที่ทนครับลูก ไหนดูสิบรรยากาศเป็นไงลูกสวยไหม
ครับ
อ๋อมีภูเขาไหมตรงไหนมีภูเขา
ตรงนี้ว่า
อ๋อ
ใกล้ๆเลย
นี่ครับระวังรถมานะครับรถมอเตอร์ไซค์มาครับ
จะหลบท่านี้
อืม แต่หลบท่านี้นะ
บอกแล้วครับ ไปเดี๋ยวถ้ามาดูคลิปนี้ต้องไปดูคลิปก่อนก่อนนะครับ
นี่ครับมาชิดฟ้าข้างในสิลูก
คลิป ชื่อว่าอเมซอนนะครับ
อืมระวังลูกระวัง
คลิปเป็น
นี่หลบฟ้า
รถอยู่ข้างหลังด้วยนะครับนู
เป็นอเม่
นรถมา
พาไปชมอเมซอนนะครับ
อันนี้เป็นแนวภูเขากับแม่น้ำนะลูกเมื่อกี้ไปอเมซอนมาใช่ไหมอืมเจอกังหันใหญ่เลย
ใช่ ที่จริงตั้งนานแล้วแหละครับตั้งแต่
แต่ก่อนตรงนี้ปลูกอะไรปลูกข้าวโพดใช่ไหมลูก
ใช่
อาลิมาชิดมาลูกเห็นไหมนุ่น
หลงทางอยู่ครับหลงทาง
รถมาแล้วรถใหญ่มาแล้วชิดข้างทางครับ นู่น
บอกเลยว่าหลงทางครับ
อ๋อทางไปเขื่อนลำแซะข้างบนเลยใช่ไหมลูก
ใช่
อ่าของเราอยู่ท้ายเขื่อนใช่ไหมลูก
ใช่
อืม
ทำไมเราอยู่ตรงนู้นน่ะ
อ๋อรถใหญ่ ไป
คือ
เดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าเลยค่ะ
อยู่ตรง ดูนะครับมันอยู่ตรงนู้
อยู่ทางนู้นน่ะโอ้แต่ว่าคราวนี้กลับมาคืนใช่ไหม
นน่ะ อยู่ตรงนู้นน่ะเออตรง ประมาณตรงนู้นแหละแล้วมันก็
อืม
ปึ๊บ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 
อ่าลองเดินไปทางนู้นครับไปทางนู้นครับไปทางนู้นครับ
ข้ามเกาะ
ไปแล้วน้องไปแล้วน้องไปนู้นแล้วน้องไปนู้นแล้ว
ข้ามเกาะ มันข้ามเกาะไปเลยนะครับไม่ใช่อยู่
ไปแล้วครับนู่นนู่นนู่น
แถวๆนี้นะครับ
เด็กน้อยขี้ดื้อไปนู้นแล้วครับ
มันข้ามเกาะไปเลย
อ๋อข้ามเกาะไปเลยลูก อืมบรรยากาศยามเย็นนะครับยามเย็น อ๋อทางนี้ทางทิศตะวันตกนะครับ อาทิตย์ตกแล้ว ลีครับอย่าไปไกลมากลูก
ดวงจันทร์กำลังจะขึ้นภายในสิบวิ พ่อแม่พี่น้องที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ ดู คือบางครั้งอยากทำคลิป วี อาร์ บ้าง
อืมน้องมาแล้วเหรอ
แบบอยากทำเป็นคลิป
อ๋อ
วี อาร์ นะครับ
คืออะไรคลิป วี อาร์
แบบคุณผู้ชมสามารถ
นี่ใช้กระสุนนี้ไปยิง
มองทางที่ตัวเองอยากมองได้
อ๋อมันต้องใช้แอปมั้งลูกใช่ไหมครับ
ฟ้า
ใช่
อ่าไปดูต่อครับ
จะได้ดูความสวยงาม
อืมไปแล้วครับนุ่นเด็กน้อยผู้จอมวิ่งครับนุ่น นี่ผมวิ่งไม่ทันน้องใช่ไหมนะ
มดหรือเปล่า
มดอ่ะแล้วลูกออกมาสิลูกจะไปเหยียบทำไมล่ะถ้ามันเป็นมด บรรยากาศยามเย็นท้ายเขื่อนลำแซะครับ สบายสบายยามเย็น
อะไรตาย
ภูมิภูมิระวังนะยายสะดุดนะยายมองไม่เห็นอะไรนะ
ยายอะไรตาย ยายอะไร
อ่าอ่าภูมิ
ก็นั่นแหละลูกมันสองคนปีกายกับบางหนึ่งตายด้วยล่ะ
ครับ